มาร์คัส แรชฟอร์ด กองหน้าดาวรุ่งของ manchester united ที่สามารถแจ้งเกิดได้ในฤดูกาลที่ผ่านมาภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ ฟันกัล แต่ตอนนี้ฟันกัลได้จากไปและมีมูรินโญ่เข้ามาแทน อนาคตของแรชฟอร์ดจึงยังตกอยู่ภายใต้ความน่าสงสัย ว่าเขาจะยังอยู่ในแผนการทำทีมของมูรินโญ่หรือไม่ และถ้าหากเขาได้อยู่จริงๆเขาจะได้ลงตำแหน่งไหน วันนี้เรามีบทวิเคราะห์มาฝาก มูรินโญ่นิยมใช้หน้าเป้าเพียงคนเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าแรชฟอร์ดต้องแย่งชิงตำแหน่งกับเวย์น รูนี่ อองโตนี่ มาร์ซิยาล และอาจจะรวมถึงอิบราฮิโมวิชด้วยหากเขาย้ายเข้ามาจริงๆ มูรินโญ่นิยมใช้กองหน้าที่ใช้การปะทะของร่างกายได้ดีอย่างเช่นดร็อกบา หรือว่าดิโอโก้ คอสตาที่เชลซี หากแรชฟอร์ดได้รับเลือกเป็นกองหน้าตัวเป้า ทีมของมูรินโญ่ก็น่าจะออกมาเป็นประมาณนี้ ในความจริงแล้วแรชฟอร์ดเล่นตำแหน่งตัวรุกริมเส้นทางด้านซ้ายในชุด U21 ของ manchester united ก่อนที่หลุยส์ ฟันกัลจะจับเขาขึ้นมาเล่นชุดใหญ่และให้ย้ายไปเป็นหน้าเป้า ซึ่งเขาทำผลงานได้ดีและแจ้งเกิดได้ทันที โอกาสที่เขาจะได้เล่นตำแหน่งนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าธมาคิยานจะย้ายมาสวมเสื้อของผีแดงหรือไม่ ซึ่งถ้าหากเขาได้ลงเล่นในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นจริงๆ ทีมของมูรินโญ่ก็น่าจะออกมาเป็น สำหรับดาวรุ่งที่แจ้งเกิดได้แล้วอย่างมาร์คัส แรชฟอร์ด การที่ต้องไปนั่งริมสนามอีกครั้งหนึ่งน่าจะไม่ใช่เรื่องดี ซึ่งถ้าหากว่ามาคิยานและอิบราฮิโมวิชพร้อมใจมาสวมเสื้อของปีศาจแดง แรชฟอร์ดก็คงต้องกลายเป็นเพียงอะไหล่สำหรับแนวรุกในทีมเท่านั้น ทีมของมูรินโญ่น่าจะเป็นประมาณนี้ ท้ายที่สุดแล้วแรชฟอร์ดจะอยู่ตรงไหนของสนาม หรือว่าเขาจะไม่ได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกต่อไป คนที่จะตอบเรื่องนี้ได้ก็มีเพียงมูรินโญ่เพียงคนเดียวเท่านั้น